ยำผักกาดส้มหรือว่ายำผักกาดดองเราจะต้องแยะคนเดียวนะครับมันถึงจะสะใจแล้วก็กินตอนเมื่อตอนตอนแดดฮ้อนๆมันเป็นอย่างที่เปิงแล้วก็เข้ากันสุดๆน้ำพริกที่เราจะเอาไปใส่ก็ตำง่ายๆก็จะมีพริกแห้งจีและก็ข่าตำให้มันแหลวหรือว่าละเอียดพอแล้วแล้วก็ใส่หอมขาวหรือว่ากระเทียมและก็ตำให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วยผงคอแห้งกาถ้วยแดงใส่นักลำนักใส่น้อยละน้อยตามด้วยน้ำปลาน้ำพริกสูตรนี้คนเหนือก็จะฮ้องว่าน้ำพริกข่าใครจะเอาไปกินกับจิ้นนึ่งเห็ดนึ่งก็เอาไปกินได้มันก็คือสูตรเดียวกันพอปรุงเสร็จเราก็จะนู่นนี่นู่นนี่หรือว่านืดให้มันเข้ากันแถมกำแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับน้ำพริกที่เราจะเอาไปยำผักกาดส้มหรือว่าผักกาดดองก่อนที่เราจะไปยำเราจะต้องเทน้ำดองมันออกก่อนบดีเอาไปขว้างนะครับเราจะต้องใช้น้ำนี้มาทำน้ำยำและก็เอาผักกาดส้มหรือว่าผักกาดดองมาซอยใครจะซอยตีนใหญ่ก็ได้ตีนน้อยก็ได้ก็แล้วแต่ความชอบซอยเสร็จเราก็จะนำพริกที่เราตำไว้มาใส่กับน้ำดองและก็โกนให้มันแตกตัวบดีให้มันเป็นก้อนและก็จิ้มพอว่ารสชาติมันเป็นอย่างใดขาดเผ็ดขาดเค็มอย่างใดก็แท่งเอาพอมันจะปากก็ใส่จักไคร้หรือว่าตะไคร้และก็บะเขือสองอย่างนี้เราจะต้องซอยให้มันบางเต้าที่จะบางได้
แล้ว น้ำ เข้า
และก็เอาผักกาดส้มหรือว่าผักกาดดองที่เราซอยไว้ใส่โดยส่วนตัวแล้วจะเป็นคนที่มักกินเผ็ดก็เอาพริกใส่ลงไปแห่สักหน่อยน้ำบอแดงป่าลึ่งก็ยังใส่แหมอยู่เนาะนักแกพ่องบ่ไอ้นี่และก็โกนให้มันเข้ากันแถมกำแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับยำผักกาดส้มหรือว่ายำผักกาดดองใครที่พอมาถึงตอนนี้แล้วส้มปากส้มคอเหมือนกันพ่องใส่ไอ้ขาวไปสักโบกสองโบกแล้วก็หีบร้องก้นมันตึงเหมาะกันแล้วเนอะ